ธูปกี่ดอก ไหว้อะไรบ้าง 1 ดอก ไหว้ศพ เจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน 3 ดอก บูชาพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 5 ดอก พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือศาลพระภูมิ 7 ดอก ไหว้พรหม 8 ดอก ไหว้เทพเจ้าฮินดู 9 ดอก บูชาพระพุทธคุณทั้ง 9 และเทพเทพารักษ์ 12 ดอก บูชาเจ้าแม่กวนอิม 16 ดอก บูชาเทพชั้นครู หรือไหว้กลางแจ้ง รวมทั้งอัญเชิญเทวดาทั้ง 16 ชั้น 19 ดอก บูชาเทวดาทั้ง 10 ทิศ 21 ดอก ไหว้พระแม่ธรณี 32 ดอก ใช้สวดชุมนุมเทวดาทั้ง 4 ทิศ 36 ดอก บูชาไตรภูมิทั้ง 36 ชั้น ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือขอขมาเจ้ากรรมนายเวร 108 ดอก บูชาเทพเทวดาสูงสุดทั่วโลก และหนึ่งเคล็ดลับ ถ้าจำเป็นฉุกเฉิน จะต้องใช้งานเร่งด่วน หนึ่งกำมือไม่ต้องจับ ปักกลางแจ้ง อันนี้เอาไปใช้